ผมบักม่วงตู้แดงเนี่ย
มื้อนี้สิพากันไปวัดศรีดารามค่ะท่านผู้ชม
พี่หลอกคนวะ
มาฟังปาหลุย
มันว่ากัน
เว้าความฝันสู่ฟัง
นั่นน่ะอยู่
แม่ป้าแม่เอาอันแม่ลุยแม่ลุยว่าซั่นเมื่อคืนผีหลอกอันผีหลอกดึงขาอันผมแม่มันว่าเฮ้ยมึงมาหาว่าว่าผีหลอกดึงขาอะไรว่าซั่นเนาะ ครับพอปันมึงนอนอยู่นี่เบิดแรงเบิดฝนนอนอยู่ห่มบักม่วงบ่เห็นว่ามีผีหลอกดึงว่าซั่น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
มันดึงขายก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 ดึงมื่นตาขึ้นว่าซั่นเลขศูนย์ล่ะไหลรุ่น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 ออกสามตัวจ้ะ
อืม
ศูนย์ทั้งสามตัวบ่
ซื้อรถมันนี่ศูนย์เก้า
ศูนย์ทั้งสามตัวมันละว่าจังเฮ้ยเลขผีบ้ายังสิมาออกกัน
วันนี้จะไปที่ด่านล่าง
ศูนย์สามตัวว่าสั่นมันว่า
ศูนย์สามเด้
มันว่าในในฝันมันมันว่าเลขกันผีบ้ายังสิมาออกศูนย์สามตัวว่าสั่นมันละไหลมาไหมศูนย์หกเก้าว่าสั่น
นั่นแหละ
อ้า
เฮ้ยหกศูนย์เก้า
<laughs> เข้าเข้ากับเลข
เก้า
มันว่า ข่อยก็จะเดือดเลยว่าสั่นข่อยกัน
อืม
ศูนย์หกศูนย์เก้านะ
คืดย่านข่อยก็ย่างไปหาบักบอบเลยมันว่า
เก้าหก
อืม
เฮ้ยบ่เสียมึงดอกค่ะตัวบ่เสียกะยาเด้อผมบอกอีหลีเด้อบักรวยบักรวย
ใครล่ะ ใคร โอ้
มันว่าผีกูก็บ่ได้ถามมันว่าผีมันเป็นคนหรือเป็นตูกูก็บ่ได้ถามมันอีก
นอนอยู่หน้า
กูลืมถามว่าผีมันเป็นตูจังใด มันไม่แต่ว่าผี
<laughs> เขาก็สิว่าผีแหละในฝันก็ได้เนาะ
อืม
เออมันว่าดึงขาส่งมันยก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 ดึงดึงขามันน่ะนะ
วันนี้เราก็จะไปศรี
อืม
อยู่จันเตียงหั่นน่ะมันว่า
ดารามวันแม่นะคะสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อย
อืม
เจ้าหัวขวนเด้อบัดขามันให้อันผมมันดิผมมาเฮ็ดอันนี้ว่าซั่น
หกสิบห้า ปันปันเห็นผี บอกกันนะ
วันนี้ผีดึงขามัน
อืม ย้ำให้คน เอฟ ซี มันฟังอีกนะผีดึงขาคนว่าที่แรกมันมาศูนย์ศูนย์ศูนย์สามตัวบัดนี้มันมาในเกาะอีกบัดนี้
เล บัดนี้มันว่าเฮ้ย
ศูนย์เก้าศูนย์หก
เลขพี่บ้ายังสิมาออกศูนย์ศูนย์ว่าซั่นมันว่า มันละไหลมาไหมว่าซั่นเป็นศูนย์
น้องคำแพง
หกเก้าว่าซั่น
อืม
น้องคำแพง
เป็นเป็นเลย
กูบ่เสียมึงได้รวยบ่เสียกะยาผมบอกความจริงแหมมันว่า
น้องคำแพงเนี่ยน้องคำแพงดี
ซื้อศูนย์หกศูนย์เก้าแล้วก็
สวัสดีค่ะสาวลาว
ศูนย์หกเก้าสามประตูนะเนาะ
เออ เออ
ลาววันนี้เจ็ดห้าตัวเดียวนะคะเจ็ดห้าตัวเดียวน้องลาวมา
สามประตู เจ็ดห้าบ่ มื้อนี้ลาวบ่
น้องลาวมาเมื่อคืนฝันว่าลาวออกเจ็ด
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าลาวออกนะ เมื่อคืนนี้ฝันว่า ก็จะบอกให้ไปซื้อเลขเล่าเจ็ดห้าห้าเจ็ดวันนี้นะมื้อนี้เด้ มื้อนี้ไม่แม่นสุกแต่ว่ามันสิมีเล่าว่ามื้อมี
เอางวดก่อนนั่น
งวดก้อนของไงวิ่งสอง
มื้อนี้ลาว เออมื้อมื้อนั้นเดือนวิ่งสอง แม่ว่าพหัสให้วิ่งวิ่งหกบ่
แม่มันออกหกเจ็ด
เออแม่คือพ่อได้เอ้าเลขลาวบ่ได้ซื้อจักทุ่มแล้วสองทุ่มกว่าแล้วบ่ได้ซื้อโอ้ยเสียดายว่าซั่นเนาะ
มันออกสองหา แต่ว่ามือเคลื่อนนี่
เลขออกมารูดหกแหม
แต่ว่ามือเคลื่อนนี่ก็เป็นเพื่อนให้มาเจ็ดห้าห้าเจ็ด
โอ้เสียดาย บ่
น่าไปซื้อเหล้ามันมีอยู่สองคู่อยู่แต่จำไม่ได้แต่เจ็ดห้าอีกตัวหนึ่งจำไม่ได้มันเป็นเลขสี่ตัวมันเป็นเลขสองคู่
อ๋อ
แต่ว่าที่ซื้อไว้อยู่มัน
รหัสมันได้ซุมื้อมื้อละหมื่นกว่าหมื่นกว่า
บ่
เออ
อืม
รูดเอา
รูดเอาข้อยคันมื้อใดข้อยซื้อข้อยก็ได้มื้อละสามพันข้อยบ่รูดหลายเนาะ
กำลังจะไปวัดศรีดารามนะคะไหว้ขอ
อืม
รูดห้าสิบคูณห้าสิบก็ได้กำไรสามพันเอ็ดสามพันเอ็ด
พรองค์ปู่ศรีสุโธ นะ
จักโตละสิบโต
แล้วก็
รูดตัวเดียว
เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืม
บนล่างไปกลับแหม
บ่
อุดหนุนครีมบอกด้วยใครบ้าง
หาตัวละห้าสิบบาท ไปกลับกันร้อยพันเก้าแหม
นุนครีมครับชุดหนึ่งพันสามร้อยบาท
โอ้
พันเก้าพ
ค่ะ
สองกระปุกมันมีกลางวันกลางคืน
หัสมันซื้องวดละสองสามหมื่นพู้นเด้
ค่ะสบู่หนึ่งก้อนเนาะ
อืม
เออมันก็ได้กำไร
ค่ะ
แก้ฝ้า
สู่งวดงวดละหมื่น
ค่ะ
กว่า มื้อนั้นมันถูกเทิง
ชุดละหนึ่งพันสามบาทแคลเซียมเนี่ย
พันสามร้อย
จังซั่นเราก็รูดบ่หลายก็ได้ตัวตัวละ
ค่ะ
แคลเซียมห้าร้อยห้าสิบ
สิบบาท
ห้าร้อยห้า
บาท
เนาะ
ส่งฟรี
ค่ะ
แก้ปวดกระดูกปวดคอเขาเจ้าสั่งมาแล้วสั่งอีกแม่เดือน
ค่ะ แมนแมนแมน
หลายคนที่สั่งมาแล้วอีกเออ
มื้อหันคันมันรูดแต่ไม่หลอดก็ได้อยู่คัน
กินดี
บ่
ว่าเจาะ
ถ้าต้องกินเนี่ยมันเห็นผลบ่น่าว่าปวดก็บ่ไปกินแล้วมันบ่รู้ผลนะ
สี่โตหนึงเลยเบิดสองร้อยนำมัน
อืม
ต้องมาปวดซะก่อนไปกินแล้วมันสิรู้ผลนะที่มันตอบรับสนองนะที่ว่า เราหายหรือเปล่า
กินหนึ่งถึงสองเม็ดเช้าเย็นพร้อมอาหาร
ค่ะ
เออผู้ปวดหลายก็กินสองเช้าพร้อม
กระปุกหนึ่งมีหก
คันเช้าปวดก็กินหนึ่ง
เออกระปุกหนึ่งบอกคนเนี่ยหกสิบเม็ดกินได้เดือนหนึ่งพอดีเนาะ
หกสิบเม็ด หกสิบเม็ดสิบห้ามื้อ
บอก
โอ้ยแต่เหลือนั่นก็เซาปวดแล้ว
แม่น
แล้วเพิ่นก็สั่งเรื่อยๆจนกระปุกที่
บ่เศร้าปวดก็เศร้ากินแต่ว่าก็เจ้าก็
กระปุกที่สามที่สี่เด้เพิ่นสั่งผู้เพิ่นสั่งน่ะบัดนี้อั่นเพิ่นก็ลางคนก็สั่งไปให้พี่ให้น้องนำเพิ่นเพิ่นย่างบ่ได้เพิ่นก็ย่างได้แหม
ค่ะ ค่ะ เพิ่นเพิ่นปวดหลายอยู่คนก็
เออ แต่ว่าขายครีมครีมแม่ก็เบิดอีกแล้วเดะได้ขายดีมื้อนี้ก็สั่งอีกแล้วครีม
แต่ว่าแคลเซียมก็ขายดีเขาเดือดสกาว
แคลเซียมก็ดีเบิด
ดีว่านาราเข้มก็แห่งดี
อันดับหนึ่งก็คือครีมอันดับสองคือแคลเซียม
กำลังเดินทางไปวัดคีรีดารามไปไหว้องค์ปู่แต่ว่าขึ้นรถกับป้า
เออป้าหลุย
กับยาย
ข้อยว่าสิเอายานำเจ้ามาขายอยู่
อย่างหยัง
ยาแก้ปวดเส้นปวดเอ็นหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซุมไปวัดนั่งพับเพียบบ่ได้ก็นั่งได้แหม
เบาเรียงเลขเนี่ยก็ ไงเบาเรียงเลขก่อน
เออสิมาขาย
โฆษณาขายของหลายๆแล้วพอแล้ว เอฟ
เอา
ถ้าถ้า
ซีรำคาญ
คุยคุยกันซุอย่างล่ะ
ถ้ามันนั่นนี่มันเป็นแต่ แต่ว่าตัน ถ้าไปเอาอยู่กับหม้องเขาหรือจั่งใดมันบ่แพงเดะ
แต่ว่าเนี่ยก็เพิ่นมาอย่าง
อืมเอาเฮาออกมาขายเนาะเฮา
เพิ่นว่า เพิ่นมาจากกรุงเทพ
ขายกำไรมันก็สิแพงอยู่ล่ะ
เพิ่นไปนอนอยู่ทุ่งนา
เอาขายก็เขาจะมาขายกำไรเขาเจ้าก็ขายหกร้อย
เพิ่นว่าเลขไหลมา
อืมบ่เออเออเออเดี๋ยวจั่งเว้ากัน
ผีว่าบอกนะศูนย์ศูนย์ศูนย์เลขอิหยังสิมาออกศูนย์ศูนย์ศูนย์
ได้ขายดีเนาะบ้านเฮาเนาะ
บาทนี้
โอ้ยใช่เดะล่ะ
ก็เลยบอกไหม
หนองกุงโคกสูงบ้านเฮากิน
ก็เลยบอก
หนองกุ
กันเบิด
ไหมเพิ่
งแม่นเบิด
ซุคน
นบอกไหมเพิ่นก็บอก
ข้อยว่า
บ้านน้อยหนองนาแซงก็ยังมีคือ
ศูนย์เก้าหกค่ะท่านผู้ชม
บ่
กันนี่
อะไร
บ่
ล่ะเออยายดาว่า
วบ
อ๋อ
แม่ป้าว่าซั่นเจ้าสิไป
วบ
จ๊ะเอ๋
กินยาอีหยังนี่ยาดีนำลูกนำหลานนี่ว่าซั่นเอามา
อ๋อ
บ่
แม่นแบบเดียวกันกับของเพิ่น
บ่เออเดี๋ยวข้อยสิมา
เออ
ยิ้ม
ขายให้เอฟ
มาเลยเพิ่นเฮ็ดงาน
ซี
เห็นเมียมันยิ้ม
กินเขาเจ้าปวดเส้นกันหลาย
เออเซาเซา
อ๋อค่ะท่านผู้ชม
อีทัดนั่นน่ะเจ้าเห็นข้อยบ่
ยิ้มยิ้มยิ้ม
มันเห็นเมียมันยิ้ม
นั่งบ่ได้นั่งวัดน่ะบัดเดี๋ยวนี้ข้อยนั่งได้เห็นบ่น่ะว่าซั่น
ไปป่ะ
เซา
เจ้าใดก็เรียกเจ้าก็
แปมแปมแปม
ข้อยก็กินนั่นละมื้อใดข้อยปวดแรงๆข้อยจั่งกิน
ที่มันจะออกสามแปด
อืม
วัน
มื้อใดข้อยย่างกลับน่ะ
มันออกสามแปด
ขัดศูนย์เก่าเข้าไปใส่แล้วก็เรียก
อันนั้นเลข
เอ้ยย่า
จ๊ะเอ๋
อันนั้นเลขเฮ็ดเนาะ
ย่าเร็วย่า
เออ
จ๊ะเอ๋
เร็ว
เลขวันสามแปด
จ๊ะเอ๋
จะไปไหนหนูจะไปไหน
ห่าวเด้ ห่าวเด้มื้อนี้เพิ่น
ไปไหว้ปู่
สามแปดมันเลขดังดิเลขเนี่ยทั้งหลาย
เวลาเป็นลูกปู่คือกันได้เนาะ
โอ้โอ้โอ้
แปด
สามแปดห้าเป็นต้นแล้วเนี่ยลอตเตอรี่นะบ่มี
เอ้อ
ได้สามแปดสี่มาใบหนึ่ง
ลูกปู่นั่น เอาเอาออกให้แม่ให้หยัง
แต่ว่าเขาว่าน้ำมากแปดหามอยู่ แต่ว่างวดนี้เดือนสกาวเรียนตัวใดเดือนสกาวก็เลยมันเกิดที่เก้าสองเจ็ด
สองเจ็ดกับสามหนึ่งปอเปียะติ
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด
เคยออก
กับสามหนึ่งสามหนึ่งซื้อตัวรีไลท์แล้ว แต่ว่าพันได้ซื้อเลข แต่ว่าซื้อสองหนึ่งเจ็ดเลขสามตัวนะ
อย่าซื้อหลายซื้อเลขแม่นี่หลาย
ว่ากบกับ บอท่าน
เอ้ย
ท่านได้ซื้อซื้อตัวลอตเตอรี่แม่ลอตเตอรี่แม่เบิด
ฟัง ฟังฟัง
อืม
หลายไปแล้ว
เซียนไชยาบอกมึงยัง พ่อมึงบอกมึงยัง
เออแม่นเพิ่นฝัน
ก็เก้าเจ็ดหนึ่ง
บอก
บ่
สอง
เฮ้ยมัน
แม่น
บ่แม่นเด้อ
บ่แม่นเดะ
เลขตัวเดียว
อืม
ตัวเดียวคนโล้นซ้ำ
อืม
บอก
ห้าห้าว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นฝันว่าจั่งซี้
เพิ่นฝัน
เพิ่น
เด็กน้อย
เพิ่นเอามาให้แม่เบิ่ง เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นมาให้แม่เบิ่ง เพิ่นซื้อเท่าใดพันคูณ
อัน
พันบ่
เนี่ย
พัน
ร้อยเออ
ห้าร้อย
ห้าร้อยคูณห้าร้อย
ห้าร้อยคูณร้อยซั้นดอก
ห้าร้อยคูณร้อยบ่
อืม
ประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ
ซื้อตัวเดียวเพิ่นว่านะ
เพราะว่าได้ยินยายสำบอกว่าแม่ป้าว่าซั่นคันเจ้าอยากได้เงินเจ้าอย่าไปซื้อตัวอื่นซื้อน้ำข่อยนี่ว่าซั่น
ใส่ แม่นบ่
อืม
ห้าห้าตัวเดียวหั่นเพิ่นว่า
เพิ่นฝันว่าจั่งซี้
อันนี้เพิ่นบอกยายสำนี่
เเข้ากันกับเลขยายจอมเดะ
เออ
บัดเพิ่นฝันว่าจั่งซี้ เพิ่นฝันว่า เพิ่นนอนอยู่นาผีโตมาเล่นขอนำปลาล่ะ แต่ก่อนเพิ่นพาลูกพาหลานนอนนาแม่นบ่
อืม อืม
เขามาขอเล่นนำอีปลา เพิ่นตื่นขึ้นมาอีปลาหัวยิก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 อยู่
อืม
ผีพาลูกพาหลานมาเล่นนำนั่นน่ะ
เออ
อ่า
เออให้เล่นนำแหน่ซั้นเล่นก็เล่นแหมเพิ่นว่าในฝันน่ะ บัดข้อยตื่นขึ้นมาอีปลามันหัวยิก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 อยู่ว่าซั้น บัดนี้โตเก่านั่นล่ะมาบอกข้อยว่าซั้นเดะ
อืม
อั่น มามาแล้วบ่เว้าอิหยัง
อืม
ซื้อเอาเด้อเลขหกห้าห้าเพิ่นว่า เออ
บอก
อืม
หกห้าห้าเออ
เพิ่นว่า
สามตัว
เออ เพิ่นยืนอ้าถูกกันกับเลขยายจอมตัวนี้ยายจอมก็ฝันได้ห้าห้าหั้นดอก
ก็สิซื้อโอ้ยแต่สิซื้อตัวใดล่ะก็หลายโพดเนาะ
เออ
เอฟ ซี แต่ว่าก็สิเอาไว้เป็นแนวทางนั่นล่ะทุกอย่างก็เป็นแนวทาง
ผู้ ผู้ดวงก็ถูกนำ
เลขก็มีเออเลขเขาก็มีถือก็ถือว่าดีบ่ถือก็
แม่ก็ซื้อไว้นำเพิ่นอยู่เพิ่นสองร้อยคูณสองร้อยนี่ล่ะ
แล้วไป แต่ว่าก็จะให้เราไปซื้อนำทุก เจ้าทุกสำนักก็คงสิบ่ไหวแต่ว่าเราก็ได้เอามานำ
หกห้าห้า
มักไผมัก
ได้
เออ
มัน
เจ้าก็คือว่าซื้อตัว
แต่ว่าเราก็ได้
ซื้อแล้ว
ละสองร้อยโลด
นำมาบอกเอฟ ซี บันทึกเก่าได้ทุกตัวเลขไว้ที่เราฝัน
ก็สองร้อยคูณสองร้อย
ยังคูณอยู่บ่
แม่นบ่ แม่นบ่สายฟ้าเนาะ
เออ เอามัน
คูณคูณมันก็ได้หน่อยตัวเนาะก็ซื้อสามตัวละสองร้อยโลดตัว
ก็ ก็คือว่าเราก็นำเสนอเนาะทุกอย่างที่นำเสนอเป็นในเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเนาะ
โอ้ ยมันโตดมันก็ได้น้อย ก็คูณไว้มันก็ได้เพิ่มขึ้นมาตั่วล่ะ
สำหรับผู้ใดชอบก็จัดผู้ใดบ่มักก็ผ่านเลขพ่อเพิ่นฝันได้หกห้าห้าเลขป้าเพิ่นว่ามาอยู่ทุ่งนานอนฝันว่าผีมาบอกก็ศูนย์เก้าหกก็เอาซ้ำนี่ล่ะนะคะคือคือในคลิปนี้คือเอาให้เอาสองตัว
เออ หกห้ามันซื้อไว้แล้วบ่เลขอาจารย์ดี
นะ หกห้าห้า
ซื้อไว้แล้ว
แล้วก็ศูนย์เก้าหกเนาะใครได้ดูคลิปนี้ฝากอุดหนุนครีมไม่ว่าจะเป็นครีมแล้วก็สบู่สุดท้ายนี้ก็จะขอบคุณทุกท่านทุกคน
อ้าวสี่สามแปดทะเบียนนั่น
ค่ะ
สี่สามแปด
ก็
เอาท่านผู้ชม
ก็ก็จะฝากขอบคุณเอฟซี
รวยๆถูกหวยไปนำกัน
นะฮะ
นี่แม่นสี่สามแปดทะเบียนรถคันนั้น
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังว่าจะเป็น
คันรถบัสสว่างพังโคน
ส่องแปลงไล่ล่า
ว่ามันแจ้ง
ส่องเดือนสกาวส่องสายฟ้าพารวยเนาะ
มันแจ้งบ่เห็นเนาะ แต่ว่าเราตาเปล่าเรามองเห็น
ยิ้มแน่เอฟซี ว่า ยิ้มแน่
รถบัสอยู่ทางหน้า
อย่าลืมศูนย์เก้า
ค่ะ
แม่นหยังคะแม่น
แต่ว่างามเด้อแ
แปด
หยัง
ต่ว่า
ศูนย์เก้า
แต่ว่างาม
ค่ะเนาะ
อืม
อยู่เด้อศูนย์หกเก้าน่ะ
ค่ะ
ศูนย์หกเก้างามดี
อืม
นี่เด้จะเบิ่งบอลในในนั่น
ค่ะวันแม่
อืม
เข้ากัน
ขอให้แม่ทุกท่านทุกคน
มีความสุข
อ่า
มาก
อ่าบอกด้วยบอกผู้ว่าเป็น
อ่ะขอให้มีความสุข
บวชเรียนหลายวันแม่
มากๆครับผม
เอาเอาดีๆเอาดีๆดิ
สำหรับ วันแม่เอามันดีปะนี่ละสะเกา
เอาเอาเอา
ปิด
แม่นี้มีบุญคุณอัน
เอา บอก
หลวง
บอก เอฟ ซี เมียทั้งบ้านเพิ่นแน่
อ่ะก็ดูแลคุณแม่มากๆครับรักคุณแม่มากๆ
ค่ะ ค่ะ
บอกเจ้าของนั่นนะ
เอาก็บอก อย่าบอกให้กัน
ขึ้นไปหาแม่เลยไป
อย่าบอกให้กันดังสั้น
เนาะคำเพียง
กะบอก เอฟ ซี ผ่านว่าจะเป็นแม่ทั้งไหนกับแม่กันให้เก่าแต่ว่าก็ให้
ดื้อมันอยากเศร้านั่นเศร้า
ผู้ที่เป็นแม่ก็ให้มีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ
จงบ้าน
ก็เป็นถือว่าซ่องเดือนสกาวก็เป็นลูกเป็น
คำแพง
กำแพงก็กวนอยู่
หลานก็ ฝากไปทั้งแม่แม่ทุกท่าน
เงินหลาย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ให้ทุกคนมีความสุขให้พ่อแม่ทุกคนมีความสุข
หาวคัก
พี่
ให้ให้เกียรติเขา
มื้อนี้เพิ่นหาว
อวยมา
เป็นแม่ของลูกกัน
คักคักนี่มื้อ
ให้คิดว่าท่านที่ดูอยู่ก็เป็นแม่ของเฮาให้แม่เพิ่นได้มีความสุขทุกท่านทุกคนในวันแม่นี้เนาะ
อวยมาทั้งพี่อวยมาหาคนพี่
เออทุกจ้า
บ่มีหยัง
ในเพิ่นทูจาเมื่อเช้าพาไปวัด
จ้า จ้ามามัม
จะเป็นลูกเนาะ
มา
จ้ามามัม
ขอทูจาอยากกินนม
บ่มีหยังสิมอบให้ดอกก็
เออ
เออ
ให้แม่
คือจ้าอยาก
เออ
ได้
กินนม
กินนมอืมนั่น
สุขภาพแข็งแรง เนาะ
อืมนั่น
เอาท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกัน
เอา
หกห้าห้าของเซนจยา
กับศูนย์เก้าหกผีมาบอก
อัน ศูนย์เก้าหก ไอ้ผีมาบอกคนอยู่นอนอยู่นา
เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันไม่ได้คลิปหน้าเนาะค่ะ
เอา สอง สองคนผู้ใดสีนั่น
ไอซีแมน
สองคนนี่ไผสีแม่น แต่ว่าเลขทะเบียนรถนี่นะรถบัส สายสว่างเมืองคนนี่นะสามสี่สามแปดนี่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  นี่นี่สี่สามแปดนี่นะ สี่สามแปดนี่นะคะ เนาะเอารวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ